โทรทัศน์รวมใจเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย เสนอ
หน้าลาวไม่เอาหรือไงแก้วตาเธอถึงนินทาว่าด่ารำไป ดังถึงไม่มีฝีมือไม่รองผู้ใดผลิตตั้งแต่รถไฟยันไม้จิ้มฟัน ห้างใหญ่โตคอนโดดูแก้วตาเป็นเพราะว่าลาวเขาสร้างทางนั้น เป็นแชมป์มวยดังทั้งเป็นเด็กปั๊มก็บางเด็กเสิร์ฟยันผู้จัดการเบากันวันลา
โอ้ยเอาล่ะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบ่ายซ่าฮา
ฮาเฮ
เฮ
เป็นประจำนะครับพบกับผมตลกหน้าตาดีหยองลูกหยีนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีครับ
ครับผมนะฮะคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราได้นะฮะถึง 2 ช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางแรกนะครับเบาใจทีวีพอใจ
ครับ
Channel แล้วก็เข้ามาที่ www.pojaichannel.com นะครับ
ครับผม
ด้านหลังของเราเป็นใครเอ่ย
เป็นใครเป็นดาราเอเชียครับ
ดาราเอเชีย
ครับผม
ทักทายพี่ยมหน่อยครับ
ครับผมเป็นดารากรลุงยีครับเป็นลูกน้องพี่ยองครับ
ครับผมพูดภาษาคุณบ้านคุณครับ
เอา ไม่ได้
ខ្ញុំជាลูกน้องพี่ยองបាត់បានមកនៅអេនសៃនៃជីនីហ្វូតនៃ Baysahaha
อ๋อนี่นะฮะก็เป็นธรรมดารายการของเราค่อนข้างที่จะอัปเดตนะครับ
នៅក្នុងកម្មវិធីនេះ
อัปเดต
เพราะอีก 3 ปีก็น่าจะเข้าสู่ อาเซียน
นะครับผม
นะฮะเราก็ติดต้อนรับมีพิธีกรด้วยนะฮะ
เราต้องมีพิธีกรหลายๆประเทศฮะ
ครับผม เอาละครับวันนี้โอ้โห
ช่วงแรก
ช่วงแรกเลยนะฮะ
บ่ายแก่ๆนี่ไปหากันให้ลืมแก่เลย
กับช่วงแก๊กซ่าฮาเฮ
ฮาเฮ
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
สนับสนุนโดยเจนี่ฟู้ดของเรานั่นเองนะครับ
เขาว่ายังไงครับ
เขาบอกว่าที่การจะไปซื้อของหรือซื้อสินค้าอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะถ้าปกติก็จะมีร้านโชห่วยหรือร้านสะดวกซื้อ
ฮะ โชห่วย ฮะ
ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นห้าง
เป็นห้าง
ที่บ้านคุณมีห้างไหมที่กัมพูเชีย
มีครับ
อ๋อห้างคุณเป็นไงบ้างครับ
ตรงพ้นปีน ต้นไม้เก่งๆครับ
ครับผมปีนต้นเอ๊ะไม่เกี่ยวอะไรกับต้นไม้เก่งๆอ๋อนั่งบนห้างเพราะที่นั่นจะได้ยิงสัตว์เก่งจะบ้าเหรอ
ปีนไปนั่งบนห้างครับ ครับผม ครับ
อันนั้นมันห้างยิงสัตว์อันนี้หมายถึงห้างสรรพสินค้า
นี่ไปดูเขาไปเที่ยวห้างกันนี่
ไปดูว่าห้างเป็นยังไงครับ
แหมแต่งตัวซะหล่อใช่ปะคุณจะไปไหนเนี่ย
แหม
ไปวัดเหรอ
นี่ไง ไปทำไมไปเอาแกงถุงที่พระไง จะบอกว่าคนสมัยเนี้ยโชคดี
โชคดียังไง
เอาเวลาเครียดๆอยู่บ้านเหงาๆก็เอาเวลาว่างไปเดินห้างสรรพสินค้า
โอ้ใช่เพราะเดี๋ยวนี้ห้างเจริญนะมีโรงหนังอยู่ในห้างหมดแล้ว
บางคนนี่ติดห้างถึงขนาดพอห้างเปิดปุ๊บนี่
เข้าเลย
เข้าเลยมายืนรอประตูเลย
มีข้างบ้านผมไปประจำเลย
มี
แต่อาศัยแอร์ห้าง
เหรอ มีประจำอ่ะก็เหมือนกับนี่พูดถึงห้างสรรพสินค้าก็มีอยู่วันหนึ่ง ยามเขาเข้าเวรที่ห้าง
อ๋อ
เนี่ยเดอะมอลล์เลย มีโทรศัพท์มาดิ พอโทรศัพท์ดังยามก็วิ่งไปรับ โทรศัพท์ฮัลโหลสวัสดีครับ บอกนั่นใครรับสายครับเนี่ยบอกอ๋อผมรปภครับ อ๋อสวัสดีครับคุณรปภผมอยากจะทราบว่าห้างเนี่ยเปิดกี่โมงครับรปภบอก10 โมงครับผม อันนั้นก็บอกอีกผู้ชายคนที่โทรมา กรุณาเปิดเร็วกว่านั้นหน่อยได้ไหมครับ ยามก็บอกไม่ได้หรอกครับเพราะนโยบายเราต้องเปิด10 โมง นี่มันเพิ่งตี 4เองอะครับ เปิดให้เร็วกว่านั้นหน่อยได้ไหมครับแบบเปิดสักตี 5ก็ยังดี คุณพูดรู้เรื่องไหมเปิดไม่ได้หรอกครับเขาเปิด10 โมงนี่มันเพิ่งตี 4คุณยังเข้าไม่ได้ ไอ้นั่นนึกว่าจะวางสายตะโกนสวนรปภมาอีกผมไม่ได้ต้องการเข้าผมจะออก
ว่าไง
ออกไม่ได้
ติดอยู่ในห้างเหรอ
ลองรองเท้าจนห้างปิด
ติดอยู่ในห้างก็ไม่บอก
โอ้ยไปเดินยังไงว่าอยู่ในห้างได้ทั้งวันทั้งคืน
เพลินไง
เพลิน
มันมีหลากหลาย
จนปิดจนออกไม่ได้
ครับ
เรามาดูแก๊กที่สอง เขาเป็นเรื่องราวของโปรโมชั่น โปรโมชั่นนี่ก็คือลดกระหน่ำแจกแถมแลกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ครับ
ไปเขาทำยังไงไปดูกัน
ไปดูกัน
นี่2 วันที่แล้วก็ไปเล่นต่างจังหวัดเฮ้ยแต่แปลกนะตามป้ายตามทางนั้นโปรโมชั่นเหรอมันเยอะนะ
โอ้เยอะ
นี่พี่เป้าถ้าผ่านไปทางนี้นะ สายอีสานนี่นะมีอยู่ปั๊มหนึ่ง โปรโมชั่นเขาดีมาก
ดียังไงโปรโมชั่น
โอ้ป้ายแผ่นเบ้อเร่อเลย เติมน้ำมันเต็มถัง ได้เซ็กฟรี1 ครั้ง
เฮ้ย
อ้าว
งั้นเลยเหรอ
แล้วมีเครื่องหมายคำถามให้ด้วย
ถามว่าไง
เรากับเพื่อนขับรถเลี้ยวเข้าเลยบอกน้องเต็มถังพอเติมเต็มถังปั๊บเราก็ถามน้อง เซ็กฟรี1 ครั้งเลยไหม เด็กปั๊มมันก็ตอบว่ายังค่ะพี่พี่ต้องตอบคำถามให้ได้ก่อน
โอ้มีเกมให้เล่น
มีเกมให้เล่นไง แล้วก็ถามคำถามอะไร เขาก็ถามมาตอบถ้าพี่ต้องตอบทายใจหนูให้ถูกนะ
แน่
ว่าในใจหนูเนี่ย นึกเลขเอาอะไรไว้ถ้าพี่ทายถูก เช็คฟรีหนึ่งครั้งเอ้าเลข5
ถูกไหม
เด็กปั๊มไม่ถูก
อ้าว
เราบอกเลข3
ถูกไหม
ไม่ถูก
อีกทีครับ
เราว่าอีกทีถูกตรงนี้เสร็จแน่บอกเลข1เด็กปั๊มบอกไม่ถูก
โอ้ อดดิเซ็กฟรีอด
เพื่อนก็จะโวยวายเลยไม่ได้โอ้โหนี่โกหกกันนี่ว่า หลอกลวงให้เติมน้ำมันเต็มถังบอก
ใครจะไปทายถูกนะ
เฮ้ยนี่มันโกงนี่ว่า
มันก็โกงกันได้แหละ
ไม่โกง
จะรู้ได้ไงไม่โกง
ไม่รู้ได้ยังไงก็เมียเราไปเติมเต็มถังทายครั้งแรกก็ถูกแล้ว
ว้าย
จริง
ไอ้คนนั้นมันอาจจะแม่นก็ได้
เมียเราเนี่ย
มีรถกี่คันอ่ะ
3 คัน ไปเติมเต็มถัง3 ครั้งทายถูกทั้ง3 ครั้งอ่ะ
โอ้ยเหรอ
มันจะโกงได้ยังไงใช่ไหม
3 ครั้งเลย
ถูก3 ครั้งอ่ะ
โปรโมชั่นคือ
เซ็ก1 ครั้ง
โอ้โห
เดี๋ยว
3 ดอก
หายสงสัยเลย
ทำไม
เอ๊ะทำไมเมียเรามันชอบเจาะถังน้ำมันวะน้ำมันรั่ว สงสัยมันติดใจอะไอ้เนี่ย
เป็นไปแล้วใช่ใช่ใช่
โปรโมชั่นมันก็ดีนะมันลดสินค้าลดราคาแต่ว่ามันก็เป็นการโฆษณาชวนเชื่อเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูให้ดีนะครับจะไปเล่นกงเล่นเกมนี่ต้องดูให้ดีนะ
ครับครับครับเดี๋ยวพักดื่มเจนี่ฟู้ดกันสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแจกซ่าฮาเฮ
หน้าเราไม่เอาไงแก้วตาเธอถึงนินทาว่าด่าไป ดังถึงไม่มีฝีมือไม่รอ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
เอาละพอแล้วหนุ่ยเอ้ย
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะครับช่วงนี้ช่วงแจกซ่า
ฮาเฮ
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดนั่นเองนะครับกติกาเป็นไงครับไปรับชมพร้อมๆกันครับ
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด 10 แผ่นป้าย ภายใน 10 แผ่นป้ายนี้จะมีเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ 5 กล่อง กล่องเล็กอีก 5 กล่อง เราจะทำการคล้าแผ่นป้ายทั้งหมด แล้วเลือกมาเพียง 3 แผ่นป้าย จากนั้นพิธีกรจะเปิดเฉลยให้ 1 แผ่นป้าย แล้วให้คุณผู้ชมทายต่ออีก 2 แผ่นป้าย ว่าหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก หรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ หากตอบถูกทั้งหมด คุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัล 1 ครั้ง และแผ่นป้ายรางวัลทั้ง 5 ใบ มีรางวัลดังนี้ค่ะ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่ 2 กล่อง มูลค่า 450 บาท พวงกุญแจที่ระลึกจากสโมสรพรีเมียร์ลีกชื่อดังส่งตรงจากประเทศอังกฤษ เงินสด 1,000 บาท เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก มูลค่า 2,200 บาท และถ้าหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่น รับไปเลยเงินสดจำนวน 2,000 บาท เริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ 026922818-9
เอาละครับพร้อมที่จะรับโชคและเล่นเกมกับเราหรือยังนะครับแต่
เริ่มโทร กติกาเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับสำหรับท่านที่เล่นเกมไปแล้วแล้วก็ได้รางวัลไปถ้าเผื่อภายหนึ่งอาทิตย์ท่านไม่ติดต่อกลับเราจะยึดของกลับเข้าสู่บริษัท
คือ ถือว่าท่านสละสิทธิ์นะครับ
ถือว่าท่านสละสิทธิ์แล้วแต่ถ้าได้รางวัลไปแล้วนะฮะภายใน1อาทิตย์ขอสงวนสิทธิ์ไว้ก่อนเพื่อเปิดโอกาสให้คนอื่นเล่นได้บ้าง
นะฮะ ครับ ใช่ครับและสำหรับท่านที่อยากจะสั่งซื้อเครื่องดื่มเจนิฟูดของเรานะฮะโทรได้
เบอร์สังเกตเบอร์ตัวหน้าจอ
ด้านล่างหรือโทรโดยตรงที่พี่หยองลูกหยีครับ
หรือ 0800224545 ครับ
อ่ะสายแรกมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อจริงครับ
ศศิธรค่ะ
สสิพรใช่ไหมครับ
ทองประเสริฐฮะ
ค่ะ
อยู่จังหวัดอะไรจ๊ะ
นครราชสีมาค่ะ
โคราชอำเภออะไรครับ
นครราชสีมา
ปากช่องค่ะ
ปากช่องคุณสศิธร
ปากช่องนะอ่ะ สสิพรนะฮะพร้อมนะฮะแผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่อง ใหญ่
ใหญ่ครับ
ได้กล่องใหญ่ครับแผ่นป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
เล็กค่ะ
เล็ก
เล็กนะฮะขอให้เล็กนะครับ เป็นใหญ่ครับอ้าว
ไม่เป็นไรครับสายแรกก็พลาดไปครับพรุ่งนี้โทรมาร่วมสนุกได้ใหม่ฮะเอาสลับป้ายได้เลยนะครับ
สาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> พรุ่งนี้โทรใหม่นะครับพรุ่งนี้โทรใหม่ฮะ
026922818-9 นะครับสุขภาพดีรอท่านอยู่นะครับเจนิฟูดนะฮะช่วยคุณได้นะฮะเป็นโรคอะไรต่างๆนี่นะให้เจนิฟูดเข้าไป
ครับ ฮะ สั่งในช่วงเวลานี้นะทีมงานหยองลูกหยีส่งฟรีทั่วประเทศ
นะครับ นะทั่วประเทศเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปิดเสียงทีวีด้วยครับผม
ปิดแล้วค่ะ
ปิดแล้วนะครับ
ค่ะ
คุณอะไรครับ
ปิยมาศชลบุรีค่ะ
ปิยมาศชลบุรีอยู่อำเภออะไรครับ
ชลบุรี
ศรีราชาค่ะ
ศรีราชาเป็นไงฮะอากาศร้อนหรือเปล่าหรือว่าหนาว
พอดีค่ะ
พอดีนะ
พอดีนะฮะพอดีนะฮะ
<laughs> เคยได้รางวัลจากเราไปยัง
ยังเลยค่ะ
ยังวันนี้เอาไปเลย
อย่างนะฮะขอให้โชคดีครับแผ่นป้ายแรกครับคุณปิยมาศเป็น กล่องใหญ่ครับผมเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
ของเล็กค่ะ
กล่องเล็กครับผม
เล็กนะ ขอให้เล็กนะครับขอให้เล็ก เล็กครับ
เอาละครับผม
แผ่นป้ายสุดท้ายครับ
เป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่
กล่องใหญ่นะฮะใหญ่ใหญ่หรือเปล่าใหญ่หรือเปล่าโอ้เล็กนะฮะ
อย่าโอ้ เป็นกล่องเล็กนะฮะแค่2ป้ายแค่นั้นเองนะฮะ
ไม่เป็นไรครับถึงพรุ่งนี้โทรมาร่วมสนุกได้ใหม่นะฮะ พลาดไปแล้ว2สายด้วยกันนะครับ 026922818 ถึง 9 นะครับโทรกันเข้ามานะฮะนี่รายการของเราพร้อมที่จะแจกนะครับตอนนี้ผ่านไปแล้ว2สายนะครับอ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ ตื่นนอนหรือยังครับ
ตื่นแล้วค่ะ
ตื่นแล้วนะครับแหม3สายที่เข้ามานี่รู้สึกว่ามันจะเหนื่อยๆนะฮะไอ้ตื่นเต้นหน่อยฮะรายการเราแจกเยอะนะฮะชื่ออะไรครับผม
นะฮะจากจังหวัด
วิไลพรค่ะ
วิไลพรจากจังหวัดอะไรครับ
ชัยนาทค่ะ
ชัยนาทนะฮะอ้าวแผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กครับผมป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
ชัยนาท
เล็กค่ะ
เล็กนะฮะอ้าว
เล็กนะครับ เล็กขอให้เล็ก
เป็น
ใหญ่เอาโอ้ย้เอ๊ะวันนี้เหนียวจังเลยเป็นไรเนี่ย
โอ ยพลาดไปนะครับ 3สายนะครับไม่ถูกสักสายเลยนะฮะยังมีโอกาสสำหรับสายต่อไปครับ 026922818 ถึง 9 นะครับโทรกันเข้ามาเรื่อยๆหรืออยากจะสั่งซื้อเจนิฟูดก็หมายเลขโดยตรงที่พี่หยองลูกหยีครับ 0800224545 จัดส่งฟรีทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับสุขภาพที่ดีนะฮะเราเลือกได้อ่ะสวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
ชื่อจริงครับ
อภิสิทธิ์ครับ
อภิสิทธิ์ใช่ไหมครับ
ครับ
จากจังหวัดอะไรครับ
ชลบุรีครับ
ชลบุรีโอ้โห
ชลบุรีนะฮะ
เอ๊ะรู้สึกว่าได้รางวัลกับเราไปบ้างหรือยังนะฮะติด3ครั้งแล้วที่เท่าที่ผมทำรายการมา
อ๋อได้ใช่ไหมอ่ะอภิสิทธิ์ครับแผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่ แผ่นป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
เล็กครับ
เล็กนะฮะ
เล็กนะครับขอให้เล็กขอให้เล็ก
เป็น
ใหญ่เอ้ย
ไม่ถูกวันนี้เหนียวมากครับเหนียวมากเลยนะฮะ
วันนี้เหนียวจริงๆนะฮะ เหนียวมากเลยนะฮะเหนียวมาก
ไม่เป็นไรครับคนที่พลาดโอกาสไม่ได้รางวัลพรุ่งนี้ก็โทรมาร่วมสนุกกันได้ใหม่นะฮะ 026922818 ถึง
สับ
9 นะครับโทรให้มาตื่นเต้นนะฮะเหมือนท่านตื่นนอนสดชื่นนะฮะรายการของเราสนุกสนานมากนะครับอ่ะ
<laughs>
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสียงเบามากเลยนะฮะชื่อจริงครับ
อย่า สับมั่วไป
ประสานจากจังหวัดอะไรครับ
กาญจนบุรีโอ้แฟนประจำแฟนประจำ
กาญจนบุรีนะฮะ แฟนประจำของเรานะฮะแผ่นป้ายแรกครับคุณประสานเป็นเจนิฟูดกล่อง ใหญ่ แผ่นป้ายต่อไปเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ กล่องใหญ่ฮะขอใหญ่นะครับ
ใหญ่นะครับใหญ่ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่โอ้
เป็นกล่องเล็กครับแหมวันนี้นะฮะ
วันนี้เหนียวมากนะฮะเหนียวมากดูกันว่าจะออกหรือไม่
เหนียวฮะ ยังมีโอกาสครับนะสำหรับเบรกแรกของช่วงแจกซ่าครับผม 026922818 ถึง 9 นะครับ สุขภาพของเราดีได้นะครับเมื่อคุณอยากจะทานเครื่องดื่มเจนิฟูดเครื่องดื่มที่มีคุณภาพ
ฮะ ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
ชื่ออะไรโอ้โหทำไมได้มีแต่เสียงแหบ
น้ำขิงสักถ้วยไหมครับ
<laughs> ไม่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อสิริพรค่ะ
เลี้ยงลูกก่อนไหมครับลูกได้ยินเสียงลูก สิริพรนะปิดเสียงทีวีด้วยครับ
ค่ะ
จากจังหวัดไหนครับ
ชัยนาท
ใช่
อุทัยค่ะ
อ้าวจำจังหวัดไม่ได้แล้วอ้าวโอ้ยไหวไหมเนี่ย
อุทัยเอาไม่ได้ฮะเอามาเปิดเลยดีกว่าอ่ะแผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับผม ป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
อะไรนะคะ
ปิดเสียงทีวีด้วยครับคุณ
แผ่นป้าย
ปิดแล้วค่ะ
ตอนป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่นะฮะเป็น
ใหญ่นะครับ ใหญ่ครับ
โอเคแผ่นป้ายสุดท้ายครับเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
สุดท้าย
กล่องเล็กค่ะ
เล็กนะครับเล็กนะครับขอให้เล็กครับเล็กครับ
กล่องเล็กนะฮะ เอาละครับ
โอ้โหสายแรก
สายแรกครับผมมีสิทธิ์เปิดป้ายครับเดี๋ยวพูด1 2 3 4 5ป้ายไหนครับ
3ค่ะ
ป้ายที่สามนะฮะ
3นะฮะพี่หยองเปิดเลย
จะเป็นนายพลหรือนายพัน
เป็น
เป็น
ได้รับกาแฟนาโนคอฟฟี่มูลค่า450 บาท2กล่องด้วยกันครับยินดีด้วยนะฮะไอ้ชื่อที่อยู่หลังไมค์ด้วยนะครับ
ฝากเบอร์ไว้เลยครับ
เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่ไปดื่มเจนิฟูดให้สดชื่นเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าแจกซ่าฮา
ฮาเฮ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
รักไม่รักบอกมาถ้ามีปัญหาก็ต้องเป่ากระหม่อม อปฏิเทเทนาอปฏิยาอปฏิเทเทคืออปฏิคืออปฏิโทโทคือ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของการแจกซ่าฮาเฮ
อ่ะ ช่วง ฮาเฮ
อ่ะเดี๋ยวผมจะแจกแล้วครับเนี่ยผมแจกจริงๆด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จากไหนครับคุณอะไรครับ
จาก ดินแดงค่ะปรารถนา
ปรารถนาจากดินแดงนะครับ
ดินแดงใกล้ๆนี่ถ้าถ่ายถูกวันนี้ขี่มอไซค์ไปส่งเลย <laughs> โอเคเปิดแล้วนะแผ่นป้ายแรกเป็น
บ้านเรา โอเค
เจนิฟูดกล่องใหญ่แผ่นป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
อ้าวใหญ่หรือเปล่านะฮะมาลุ้นดูกันครับใหญ่
ใหญ่นะฮะ ใหญ่หรือเปล่า ใหญ่ครับเอาละแผ่นป้ายสุดท้ายครับเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
เล็กนะครับขอให้เล็ก
กล่องเล็กอ้าวเล็กครับเป็น เล็กครับ
เล็กเอาละผมไม่ว่างฮะเดี๋ยวให้คนอื่นส่งแล้วกันนะฮะผมไม่ว่างคุณได้รางวัลแล้วฮะคุณจะได้เปิดนะแผ่นป้ายรางวัลนะฮะเจนิฟูด1เจนิฟูด2เจนิฟูด4
อ้าว
5นะฮะ แผ่นป้ายไหนครับ
เจฟุต 1ค่ะ
หนึ่งเลยนะฮะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะฮะ
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนนะ
เป็น
เป็นโอ้ย
โอ้โห
เป็นรางวัลใหญ่เลยไม่เป็นไรฮะฝากเบอร์เลย
โชคดีนะฮะ
2,000 บาทจากนายพลนะ
คุณปรารถนารับเงินสด 2,000 บาทจากนายพลคนขอนแก่นนะครับให้ชื่อที่อยู่กับทีมงานได้เลยนะครับ
ให้ วางหูให้สนิทด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
ชื่อบุญทันลพบุรีค่ะ
คนลพบุรีนะคนบ้านเดียวกันเอาอยู่หนองเยโตะ
ค่ะ
อำเภอชัยบาดาล
โอ้
ค่ะ
โทรติด 5 ครั้งแล้ว
แสดงว่าขาประจำ
ได้รางวัลไปครั้งเดียวอ้าวทำไมผมรู้ทำไม
<laughs>
ผมรู้ขนาดนั้นคนบ้านเดียวกัน
แฟนประจำแฟนประจำ
<laughs> แฟนประจำโอเคคุณบุญทันเปิดแล้วนะครับ
ค่ะ
แผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กครับแผ่นป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
เล็กนะครับขอให้เล็กเลย
กล่องเล็กนะฮะขอให้เล็กครับเป็นกล่องเล็กครับเอาละ
เล็ก แผ่นป้ายสุดท้ายครับเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
เจนี่ฟูดกล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่นะครับขอให้ใหญ่
ใหญ่ใหญ่หรือเปล่าใหญ่โอ้โห
เอาแจกให้หมดกระดานเลยวันนี้ แผ่นป้ายรางวัลเหลือ3แผ่นป้ายครับเป็นเจนิฟูดกล่อง เป็นเจนิฟูด3 2 3
2 4 5แผ่นป้ายไหนครับ
2 2 4 5 2 4 5
เอาหมายเลข4ค่ะ
หมายเลข 4 นะฮะ
หมายเลข4 เป็นอะไร
จะเป็นอะไรนั้นครับเป็
เป็นนายพันหรือเปล่า
นอ้าวได้ของที่ระลึกจากประเทศอังกฤษนะฮะเป็นพวงกุญแจนะฮะ
เป็นพวงกุญแจ
พวงกุญแจนะครับ
พวง
เป็นพวงกุญแจนะฮะ
กุญแจ <laughs> มองไม่เห็นนะฮะอยู่นี่ครับ
เนี่ยพวงกุญแจของสโมสรจากประเทศอังกฤษนะฮะมีลิเวอร์พูลมีแมนเชสเตอร์นะครับ
เอาไหนฮะเอาไหนฮะเลือกเลยเลือกเลยฮะ
เอาไหนครับ
เอ
แมนยูหรือ
เอาแมนยูหรือลิเวอร์พูล
าลิเวอร์พูลค่ะ
ลิเวอร์พูลโอเคเดี๋ยวจัดให้นะฮะเดี๋ยวจัดให้นะครับ
ลิเวอร์พูลนะครับ จัดให้นะครับ
ลิเวอร์พูลบอกทีมงานไว้เลยฮะ
ครับผม
สายต่อไปเข้ามาเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนคะ
อรุณสวัสดิ์จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์จากจังหวัดสุรินทร์แฟนเดิมๆเอ๊ะวันนี้มีแต่คนเก่าๆไม่มีสายใหม่ๆเข้ามาเลย ได้รางวัลไปกี่ครั้งแล้วเดือนนี้
ไม่เคยได้เลยค่ะ
ไม่เคยได้เลยวันนี้ขอให้ได้นะครับ
โอ้ไม่เคยได้ใช่อรุณ เขาตอบไม่เคยถูก
แผ่นป้ายแรกเป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กฮะ แผ่นป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
เล็กนะครับขอให้เล็กครับ
เป็นกล่องใหญ่นะครับแหม
อรุณสวัสดิ์ครับสู้ต่อไปนะครับสู้ต่อไปนะครับสักวันต้องเป็นวันของเรานะฮะ
ไม่ถูกครับผม ครับผม
จริงๆแล้วบางท่านโทรมาบอกว่ารางวัลนั้นเป็นเรื่องเล็กแต่อยากโทรเล่นอยากสนุกอยากวัดดวงบางท่านนะฮะ บางคนก็ชมรายการวันนี้ไม่มีไกลๆนะฮะมีสุรินทร์ไกลที่สุดนะฮะน่าจะไกลที่สุด
นะมีชลบุร
สายต่อไปเข้ามาเลยนะคีรับถ้า 026922818 ถ้าอยากสุขภาพดีก็โทรสอบถามโดยตรงนะครับเรื่องเจนี่ฟู้ด 08002245 สวัสดีครับ
นะ ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
เอกชัยครับ
คุณเอกชัยจากที่ไหนครับ
สมุทรปราการครับ
สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
คุณเอกชัย
มาแล้ว
เล่นเลยเล่นเลยคุณเอกชัยแผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กครับ แผ่นป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
เล็กครับ
เล็กนะครับ
ขอให้เล็ก ขอให้เล็กเป็น ใหญ่ครับ
อ้าวเป็นใหญ่เอกชัย
ไม่ถูก
พรุ่งนี้โทรใหม่นะครับคุณเอกชัยนะครับโอ้โหขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับ
ไม่ถูกครับ
อย่าท้อครับพรุ่งนี้โทรกันใหม่นะครับมาสายต่อไปเข้ามาเลยนะครับ วางสายให้สนิทด้วยนะครับสายต่อไปจะได้เข้ามาง่ายๆนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
พานุวิทย์จากจังหวัดชลบุรีครับ
ปานวิทย์
พานุวิทย์ครับ
พานุวิทย์
อ๋อพา
จากจังหวัดชลบุรีเด็กชายใช่ไหมเด็กชายใช่ไหมเราอ่ะ
ครับ
โอเคให้เล่นเลยเด็กๆมานานๆมาที แผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กพานุวิทย์ แผ่นป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูด กล่องเล็กครับ
กล่องใหญ่เล็กหรือใหญ่ครับ
เอาเล็กหรือใหญ่
ครับ
เล็กหรือใหญ่ครับ
กล่องเล็กครับ
เล็กนะฮะขอให้เล็กพานุวิทย์ใหญ่ครับโอ้โห
เป็น ไม่ถูกครับผม
ไม่ถูกพรุ่งนี้โทรใหม่นะจ๊ะ
ครับ
สวัสดีครับ กระหน่ำแล้วกระหน่ำแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจากจังหวัดไหนครับ
ชื่อกนกวันค่ะ
กนกวันจากจังหวัดไหนครับ โคราช
ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ประจวบคีรีขันธ์เลยโอ้โหมาไกลเลยมีใต้มีเหนือมีตะวันออกหมดเลยวันนี้
สุดยอดเลย
แผ่นป้ายแรกเปิดเลยสวัสดีนี่ เป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่แผ่นป้ายแรกแผ่นป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
เล็กครับนี่เล่นไวเล่น
เป็นใหญ่ครับ
โอ้โหโทรใหม่นะครับโอ้โห น่าเสียดายอยากแจกคนประจวบมากเลยอ่ะ
ใช่ฮะ
เอาละครับสำหรับวันนี้นะฮะเวลาหมดเวลา
เดี๋ยวเฉลยป้ายที่เหลือนะพี่หยอง
ป้ายเหลือเป็นอะไร
ป้ายที่2เจนิฟูดเป็นนี่
เป็นเจนิฟูดกล่องเล็กมูลค่า 2,200 บาท
และป้ายสุดท้ายก็เป็นนายพันนะ
นายพัน 1,000 บาทอยู่ตรงนั้นนะฮะวันนี้เวลาหมดเวลาขอบคุณเจนิฟูดนะครับที่สนับสนุนอย่างเป็นทางการ
พรุ่งนี้โทรมาร่วมสนุกกับเราได้ใหม่นะครับ
วันนี้ผมหยองลูกหยีครับ
ผมต๋องชวนชื่น
ครับ
ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่ครับสวัสดีคร
คัรับ
บ
ถ้าไม่ยอมรักดีระวังให้ดีนะพี่มีคาถาไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องใช้วิชา คุณจะรักไม่รักบอกมาถ้ามีปัญหาก็ต้องเป่ากระหม่อม เทนา